สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับเมื่อวานครับผมก็กลับมาจากกรุงเทพครับผมมาถึงบ้านเวลา บ่ายสองครับออกจากกรุงเทพประมาณ สามโมงกับกับสี่โมงเช้าครับมาถึงนี่บ่ายสองมาถึงปากช่องบ่ายสองท่านผู้ชม ครับ ตกเมื่อคืนนี้ครับฝนตกครับฝนตกแรงมากเมื่อคืนครับผม ก็อยู่กรุงเทพอ่ะฝนไม่ค่อยตกครับ แต่เราก็มาถึงอย่างปลอดภัยแล้วท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวปีใหม่เราจะไปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะใช่นะครับไปเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนี่ครับเสียงอึ่งนะครับผมเสียงอึ่งกำลังร้องครับ ไม่ไม่กำลังร้องมันร้องแต่เมื่อคืนนี้ละ แต่เราก็ ไม่ออกมาจับเนาะ เพราะว่าเรามา แบบเหนื่อยๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม เสียงร้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างอึ่งอ่าง เมื่อคืนนี้ก็มีคน มาจับ เมื่อคืนนี้ครับ จะจับเมื่อคืนนี้มีคนมาจับนะได้ยินเสียงรถครับ ว้าวอึ่ง ฝนตกเมื่อวานนี่แรงมากเลย เห็นไหม อือหือ เสียดายอ่ะ งูเยอะครับ งูมันเยอะช่วงช่วงกลางคืนนะ โอ้ เขามาดงอึ่งเลยครับ อึ่งอ่างอึ่งอ่าง รอยมีรถเข้ามามาตัดตุนตัดหญ้าช่วงที่ หนามยังไม่มีครับ วันฝนตกแรงครับที่ผมมา อันตรายครับงูมันเยอะ อ๋อเข้ามาดงอึ่งอ่าง อึ่งอ่างทั้งเขียดทั้งอะไรเยอะแยะมากเลยผม เสียงอย่างดังเลยครับ โอ้ แต่มันอยู่ในป่าครับ อยู่ในป่า นะ โอ้มันดูฝั่งหนึ่งมีครับ รอยเขาตัดหญ้าครับถ้าเขาไม่ตัดหญ้าออกรกหมดเลยครับฝั่งโน้นครับ อืม เมื่อคืนเนี่ยฝนตกแรงเมื่อคืนนะ จนได้อึ่งออกมาออกมาร้อง หลายวันแล้วครับผมเนี่ยเพิ่งมาตกเมื่อวานนะตกแรงมากเลยวันนะ จนมีพวกน้ำมาขัง เดี๋ยวก็แห้งครับเนี่ย อีกไม่กี่วันแล้วก็แห้ง โอ้ ฝนตกเมื่อวานนี่หนามมาเลยอ่ะ เมื่อวานนี่ลุงก็ยังมาตัดลุงตัดหญ้าเลยไหมนู่นนะ <laughs> หญ้ายังหญ้ายังไม่ได้เก็บเลยครับนะ เลยฝนมาตกก่อนเลยหนามมันมาก่อนนะ <laughs> นะตัดเมื่อวานนะ เลยฝนมันมาพอดีแล้วก็ตัดได้แค่นิดเดียวครับในช่วงนั้นครับนะฮะ หญ้าก็ยังไม่เก็บเลยครับนะ <laughs> ตัดไปให้วัว โอ้ย ไปเดี๋ยวเราจะออกมาทำงานดีกว่า ตกให้เต็มบ่อก็ไม่เต็มบ่อทีเลยเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ย ปีไหนมันจะเต็มบ่อสักทีครับเนี่ย ที่อื่นก็น้ำก็เต็มบ่อมาแล้ว ขึ้นชื่อว่าบ้านซับน้ำเย็นนะ แหล่งน้ำบ่อแล้วครับผมคือว่าหมู่บ้านซับน้ำเย็นเนี่ยฝนต้องดีต้อง น้ำต้องอุดมสมบูรณ์นั่นนี่อะไรครับ แห้งแล้งหมดแล้วเนี่ย ฝนก็ตกก็ตกแค่ แรงอยู่ครับผมแต่มันแรง แรงไม่ยาว ตกแค่พอให้ยามขึ้นนะ ต้องแต่ต้องตกแบบแรงๆให้น้ำเต็มบ่อเอ้ยยังพอเคยอยู่ อุดมสมบูรณ์เลยครับผมเขียวครับผมเย็นสบายเลย วันไปโอ้ไปกรุงเทพ ร้อนครับ กลับมาบ้านโอ้คนละรสชาติครับผมมีต้นมงต้นไม้เย็นสบายเลยครับ ไปเดี๋ยวเราก็ออกไปทำงานเนาะแต่ตอนเย็นเราเราออกห้าโมงกว่าออกมาพักผ่อนพักอะไรกันเหนื่อย เราเดินทางไกลครับเมื่อวานในนั่งรถตู้ไปโอ้กว่าจะถึงบ้าน เมื่อยตูด <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆเนาะลืมกดกระดิ่งเออขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ อย่าลืมดูโฆษณาครับผม ก็เป็นค่าขนมเนาะอย่าข้ามโฆษณาครับผมฝากกำลังใจด้วย สวัสดีครับ